เทคนิคการหารายชื่อโรงพยาบาลที่เป็นคู่สัญญากับบริษัท AIA สวัสดีค่ะจะเพจ PrakanRose นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาสอนวิธีการหารายชื่อของโรงพยาบาลนะคะ ที่เป็นคู่สัญญากับ AIA นะคะ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าถ้าเราเคลมได้โดยการทำ fax claim นะคะ เราก็ไม่ต้องสำรองจ่ายนะคะ เดี๋ยวพาไปดูทีละขั้นตอนกันไปดูกันค่ะ เมื่อมาถึงค่ะ ก็เปิดเข้าไปเลยค่ะ Google นะคะและหลังจากนั้นเราก็พิมพ์ไปเลยค่ะ โรงพยาบาลคู่สัญญาของ AIA นะคะ กด Enter ค่ะ เขาก็จะดึงรายการมาให้เราค่ะ ค้นหาสถานพยาบาลคู่สัญญาของ AIA นะคะ แล้วก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ การค้นหาตรงนี้ง่ายมากค่ะ เราสามารถจะดูเป็นภาคก็ได้นะคะ ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก ภาคเหนือ ภาคกลางดูได้หมดค่ะ หรือจะดูเป็นรายจังหวัดก็ได้นะคะ สถานพยาบาลก็สามารถใส่ชื่อได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะดึงรายการที่เป็นคู่สัญญาของ AIA ทั้งหมดมานำเสนอในหน้าจอนี้นะคะ ลองใช้กันดูนะคะอ่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ เรายังมีไฟล์นะคะที่ทางเว็บไซต์ของ AIA นะคะ แนบไว้ให้ก็คือสามารถเข้าไปค้นได้นะคะ ที่เรียกร้องสินใหม่ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะเลื่อนลงมาค่ะ ก็จะให้ดาวน์โหลดในเรื่องของไฟล์เอกสารนะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสามารถเปิดดูได้ค่ะว่า รายการโรงพยาบาลไหนบ้างนะคะ ที่เป็นคู่สัญญาของ AIA ก็สามารถที่จะเข้ารักษาในโรงพยาบาลนั้นได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ